ไปกลางไปกลางอยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
หัวหน้าทีมผมนะคนเนี้ยหัวหน้าทีมผมนะอย่าทำหัวหน้าทีมผมดิ
วูลี่ดิ
เฮ้ยอย่าท
นายคิดเหมือนฉันคิดไม่บีหนึ่งฉันก็คิดเหมือนกันนะบีสองได้เวลา
กระโดดลงมาต้องต้อยต้อย
ำไอ้จูไอ้จู
หัวใจจะไหว
โดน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 ไปอีกตัวไปอีกลูกไปอีกลูก
ยิงวิ่งยิง
โดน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 
ตาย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 
แล้วก่อนพี่
สตันในไซส์สตันในไซส์สตันในไซส์
พี่จอยลง
กดแล้วนะกดแล้วนะ
กดไปเลยกดไปเลย
เฮ้ยคลาสสิก
เห็นปืนไหมเห็นปืนไหม
เห็นอะไร
เห็นปืนไหม
นะ มันโลแล้ว
อ่า
สัตว์ตายยากไอ้เหี้ย
เฮ้ยอยา
เอาก็ต้องบอก นี่นี่
เดี๋ยวไปนึงขอดูก่อน
เออ
โอ้ยหมาไม่ขับขานเลย
ตาย
เชื่อเหี้ยโดด
นี่รถ
เอาไงจะไปไหน
ต้องดันละดันก็ตามให้ต่ออุ้ย
อุ้ย โอ้โหมีตัวเดียวรีบๆมาเลยกำลังยกมาเยอะมาก โอ้มีตัวเดียวรีบๆมาเลย เริ่มเยอะแล้ว
ตัวเดียว
แปลกๆอ่ะ
ไอ้สู้
ไงไปยอกมันแล้วโดนออนหมดเลย
Nice shot.
What the fuck?
ไม่ทันไม่ทัน โอ้โห วาวฮิวอ่ะ
เจเจแม่งติ่มจังวะ โอ้โห แล้วใจมันเลย รอชบเลย
อู้นั่นไงชุบกูเลยพี่
กำลังใจแป๊บนึง ตื่น เอา
ครับ
กูหลับต่อ
มิดมิดมิด ตัด
ตื่น
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ไม่กินกัน
อุ้ยเฮียติดเฮียอะไรนะ เอ้าเฮียตัวกูกระโดดออกไปพ่อมึง
Spike down A.
กันวะ
รักเกมนี้
<laughs>